สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สมุนไพรที่เราใช้ในการทำเขาเรียกว่าเครื่องตุ๋นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเขาเรียกว่าอะไรนะ สมุนไพรนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นเครื่องตุ๋นก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสายก๋วยเตี๋ยวสายเนื้อเปื่อยนะคะ แล้วก็ เครื่องตุ๋นนะคะเนาะสามารถที่จะตุ๋นได้เช่น เนื้อแพะเนื้อแกะเป็ดไก่ แล้วก็เนื้ออื่นๆนะคะ วันนี้เราไม่ควรพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกนะคะ อันดับแรกเราจะ นำซวงเจียนะคะ กับเม็ดผักชีนะคะเนาะมาคั่วด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะคั่วไปด้วยกันนะคะ คั่วไฟอ่อนๆนะคะ อย่าแรงนะ เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะคั่วให้จนได้กลิ่นหอม คั่วให้จนได้กลิ่นหอมนะคะ ค่อยๆคั่วไปนะคะ สมุนไพรทุกตัวที่เรานำมาคือผ่านกระบวนการวิธีอบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่านะคะข่าอบแห้งนะคะ แล้วก็ เป็นอบเชยนะคะ หรือจะเป็นเร่วนะคะ หรือ เมล็ดผักชีที่เราเห็นอยู่เนี่ยผ่านกระบวนการอบมาแล้วนะคะ นี่นะคะดูนะคะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านที่หนูได้พูดเกริ่นไปใช่ไหมว่ามีเครื่องก๋วยเตี๋ยวหลาย ๆ ท่านก็คือสนใจนะคะ ก็เลยมาดูวิธี การทำนะคะว่าไม่ยากนะคะ เพียงแต่สมุนไพรทุกตัวเนี่ยของเรามีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เร่วนะคะ นี่เร่วหอมอันนี้ผ่านกระบวนการอบแล้วนะ นี่นะคะเราจะอบนะคะเนาะแล้วก็จะมีกระเทียมผงนะคะ แล้วก็จะมีข่านะ อันนี้ข่าของเราเราปลูกเองนะคะ แล้วก็จะมี อบเชยนะคะ เราก็จะ เขาเรียกว่าไงนะคั่วไฟอ่อนๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะกลิ่นให้เขาแบบว่ากลิ่นเริ่มหอม นะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ผิวมะกรูดนะคะ ผิวมะกรูดเนาะนะคะแล้วเราจะค่อยๆคั่วไปนะคะ พอหอมแล้ว
ใช้จะได้ ได้ไปมากเลยได้ใช้สูตรนี้ไม่ผิดหวังเลย
ถ้าเกิดว่าใครท่านไหนที่ได้สั่งสูตรนี้ไปนะคะ หมายถึงว่าหนูปักลงตะกร้าแล้วนะใครที่ได้สั่งสูตรนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คือทำก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นอ่ะก็จะอร่อยนะคะก็จะอร่อยรสชาติคือแบบดีเลยนะคะเผลอๆทำกินเองที่บ้านไม่ได้ไปอุดหนุน ก็มีนะคะ นะคะ
ทำอยู่บ้าน หอมท้ายบ้าน
นะคะหมายถึงว่าเราต้มอยู่หน้าบ้านเราใช่ไหมแต่ท้ายคนที่อยู่หลังบ้านเราเนี่ยคือกลิ่นหอมมากนะคะหอมไปถึงหลังบ้านเลยนะคะ
ทำหน้าบ้านหอมถึงท้ายบ้านเลยครับทุกท่านครับทำหน้าบ้านหอมทุกหอมไปถึงท้ายบ้านเลย ทำอยู่ปากซอยหอมไปถึงท้ายซอยเลยทีเดียวสูตรนี้นะฮะ
แค่คั่วเม็ดผักชีก็หอมแล้วนะ หอมจริงๆนะคะ กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะ
ใช่กลิ่นแรงมากเลยกลิ่นแรงมาก
พอเราคั่วได้ที่แล้วนะเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าไงนะ เดี๋ยวเราจะมาดู
วันนี้อาจจะไม่ได้ เต็มขั้นตอนหมดนะครับทุกคนทุกท่านเพราะว่ามันจำนวนเยอะอันนี้ในกระมังในกระทะใบใหญ่นะครับเป็นกระทะใบใหญ่เลย
เบอร์อะไรไม่รู้เนี่ย
แล้วก็ ซวงเจียกับเม็ดผักชีร้อนนะ ซวงเจียกับเม็ดผักชีนี่คือ100 กิโลนะฮะผมใส่ไป100 กิโลนะฮะสองอย่างคือเม็ดผักชีกับซวงเจียเขามีน้ำหนักนะครับเขามีน้ำหนักนะ อันนี้เป็นกระทะใบใหญ่เลยครับจริงๆแล้วเป็นกระทะ เป็นของ ตกทอดมาของเจ้เขานะครับปกติแต่คนแก่ยายของเจ้เขาจะใช้กระทะใบนี้ทำกายศาสตร์นะครับผมยืมคุณยายมานะ
เดี๋ยวจะ ให้พี่เขาได้อธิบายต่อเลยนะคะโอเค
หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ จะคั่วเรื่องของผิวมะกรูดนะครับคั่วผิวมะกรูดคั่วข่านะครับแล้วก็
เร็ว
เร็วนะครับเร็ว
อันนี้หอมจริงๆนะขนาดยังไม่คั่วเลยกลิ่นมาละนี่เร็วนะคะ
แล้วก็
น้องหอมจริง
อันนี้จะมีใบอบเชยกับใบไทม์นะครับที่ผสมกันใบอบเชยกับใบไทม์เนาะเพราะว่าแล้วก็จะใช้เรื่องของ เปลือกอบเชยแล้วก็โป๊ยกั๊กเป็นการ ทุกอย่างคั่วเพื่อจะเสริม ชูรสชาติแล้วก็ชูเรื่องของกลิ่นให้มันเพิ่มครับเจ๊ ชูรสชาติแล้วก็ชูเครื่องของกลิ่นให้มันเพิ่มขึ้น เหตุผลที่ เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวก็ดีเครื่องพะโล้ก็ดีเครื่องเทศต่างๆก็ดีที่ บรรจุในซองที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป ไม่หอมไม่หอมไม่ชูรสเหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะฮะ เหตุผลเพราะว่าไม่ได้ผ่านวิธีการคั่วมาอาจจะไม่รู้จัก1 2อาจจะ มองคำนึงถึงการถนอมอาหารได้อายุได้มากกว่า เพียงแค่ไปอบ เฉยๆแต่ไม่ได้ผ่านการคั่วถ้าไม่ได้ผ่านความคั่วจะไม่มีกลิ่นหอมเลยผมจะพูดให้สังเกตง่ายๆนะครับท่านไหนที่จะต้มพะโล้ ให้เอาเครื่องพะโล้เนี่ยไปคั่วด้วยไฟอ่อนๆก่อนจะชูรสมากมันจะชูรสแล้วก็ชูกลิ่นให้แรงมากขึ้น
อ่าค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะถ้าไหนที่ยังไม่เคยทำต้องลองนะ
จะชูรสแล้วก็ชูกลิ่นได้มากกว่านะครับ
ใช่
ก็อย่างที่นำเรียนก่อนหน้าคือ สูตรเนี้ยเป็น สูตรเนี้ยคือ สูตรที่เครื่องเทศเครื่องตุ๋นนี่นะครับเป็นสูตรของทางเจ้เขานะครับเป็นสูตรของเจ้เขาคือรุ่นอากงอาม่านู่นนะฮะ
สูตรมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนู่นนะคะสูตรนี้นะคะ เพราะปกติเราก็จะทำทานกันที่บ้านอยู่แล้วนะคะก็คือเราอ่ะมีวัตถุดิบด้วยนะคะเราน่าจะเปิดโอกาสเนาะก็คือลองทำดูนะคะเพื่อที่จะให้ ทุกคนทุกท่านได้ลองดูนะคะเนาะได้ลองสิ่งใหม่ๆดูสูตรก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกว่านะเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวนะคะเครื่องเทศเนี่ยนะคะลองดูนะคะ ลองดูนะคะลองเปิดใจดูนะคะ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นสูตรนี้นะครับสูตรนี้เห็นถาม อาเจกหรือก็อาเหล่าเจกแกบอกว่า มาจากสัวเถานะครับสัวเถาเนี่ยเขาก็จะเก่งเรื่องของ เป็นเอกลักษณ์ของเขาคืออาหารที่เป็นบะหมี่นะครับสัวเถาจะเก่งเรื่องพวกนี้ จะเก่งเรื่องพวกนี้ผมไม่แปลกเลยที่เอาสูตรนี้มาเปิดเผยแล้วก็มาตีแผ่เพื่อที่จะให้พ่อค้าแม่ขายที่ สนใจในการทำก๋วยเตี๋ยวก็ดีหรือ สนใจที่จะค้าขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยนะครับเนื้อของหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นแพะตุ๋นไก่ตุ๋นเป็ดตุ๋นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เป็นการเปิดเผยแล้วก็ เอามาใช้ได้แบบ ถูกต้อง ขณะที่ผมคั่วอยู่เนี่ยกับเจ้นะครับคือกลิ่นของวัตถุดิบสมุนไพรเนี่ยคือโชยแบบ แรงมากนะครับทุกคนทุกท่านอันนี้ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะอันนี้คือแค่
ทยอย
ซวงเจียกับ
อืม
เขาเรียกอะไรนะเจ้เม็ดผักชี
เม็ดผักชี
เม็ดผักชีเท่านั้นนะครับทุกคนทุกท่านครับก็เนี่ยกลิ่นยังหอมขนาดฟุ้งขนาดนี้เลยถ้าทุกอย่างคั่วเสร็จปุ๊บแล้วเอาไปประกอบรวมกันนะครับเอาไปประกอบรวมกันแล้วก็ไปมีเรื่องของเลี้ยวบ้างกระวานบ้างใบทามบ้างข่าใบมะกรูดผิวมะกรูด แล้วก็
กระเทียมผง
กระเทียม และอีกหลายๆอย่างนะครับที่เจ้เขาเอาสูตรมาให้ผมเนี่ยแล้วก็ให้ผมทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาผมคิดว่า ตอนแรกผมไม่เชื่อเลยนะผมไม่เชื่อ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าไม่ได้เจออะไรด้วยตัวเองผมจะไม่เชื่อนะพอมาเจอจริงๆแล้วมาทำแบบนี้แล้ว กลิ่นของเขามัน แรงมากอะนะครับแรงแรงจริงๆผมยอมรับว่าแรงจริงๆ
กลิ่นหอมอะค่ะ
อืม
กลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมมากๆเลย นะคะ
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้เจ๊เมื่อวานนี้ผมเอานั่นนะ ผมขโมยไอ้เศษเนื้อในตู้เย็นเจ๊
อ่า
ลองไปต้มดูอะโอ้โห
เป็นไง
คนงานแบบกระจายอ่ะคนงานแบบกระจายอ่ะ
อืม ค่ะเนาะ
อืม
ถ้าเป็นแบบตุ๋นเนื้อเนาะเนื้อตุ๋นนะ เข้าเลยเข้าทางเลยนะอร่อย นะคะพูดแล้วก็หิว <laughs> นะคะ
เจ๊ผมว่าแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าผมจะเร่ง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 ทำ
ได้ได้ได้เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะลงนะคะเขาเรียกว่าไงนะจะคั่วนะคะคั่วทุกตัวเลยนะ คั่วทุกตัวแล้วเดี๋ยวเราจะได้ นำไปบดแล้วก็บรรจุนะคะ
เพราะว่าจะเอาให้ฝ่ายผลิตเพราะฝ่ายผลิตเขาจะผลิตให้ลูกค้าไม่ใช่เจ๊บอก
ใช่ใช่ แล้วก็บรรจุนะคะนะคะ สมุนไพรทุกตัวเราจะผ่านกระบวนการอบนะคะเราจะเป็นตู้อบนะคะโดยใช้แก๊สนะใช้แก๊สอบนะคะเนาะ โอเควันนี้ก็มาให้ชมเพียงเท่านี้นะคะท่านไหนที่สนใจก็ลองนะคะลองดูนะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะอีกตัวหนึ่งที่เราได้แบบว่าทำแล้วก็ตั้งใจทำนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ